สวัสดีครับผม วันนี้จะพามาดูแบงก์ยูโรนะฮะ แบงก์ยูโรเนี่ย จะมีลักษณะยังไง มีความสวยงามยังไง มีความแตกต่างจากแบงก์ของไทยยังไงนะฮะ แบงก์ยูโรเนี่ยฮะ จะมีตั้งแต่แบงก์ 5 แบงก์ 10 แบงก์ 20 แบงก์ 50 แบงก์ 100 แบงก์ 200 แบงก์ 500 นะฮะ ไม่แน่ใจว่าแบงก์ 500 เนี่ยจะเป็นแบงก์ใหญ่ที่สุดเขาหรือเปล่า แต่ตอนนี้มีแบงก์ 200 ของยูโรมาให้ดูนะฮะ จะมีแถบสีน้ำเงินนะฮะ จะเป็นตัวเนี่ยฮะ นี่ด้านหน้าด้านหลังนะฮะ เมื่อเปรียบเทียบกับเงินบาทของไทย ของไทยก็จะมีแถบเหมือนกัน เหมือนกับนี้ฮะ แต่ว่าตัวนี้มันจะใหญ่กว่านะ สัมผัสเหมือนแบงก์ของไทยจะลื่นกว่านะ นี่จะเป็นหยาบๆ แต่ว่ากระดาษเนี่ยจะเหมือนกัน คล้ายๆ กันนะฮะ อันนี้จะเป็นแบงก์ 200 ของยูโร นี่หน้าด้านหลัง ตัวนี้จะเป็นแบงก์ประเภทธนบัตรใบละ 100 ยูโรนะ สีเขียวเหมือนกันนะฮะ และนี่ก็จะเป็นแบงก์ 50 นะฮะ แบงก์ 50 ถ้ารวมกันนะฮะ 200 100 กับ 50 นะ ตอนนี้จะเป็นในมือเนี่ย 350 ยูโร อัตราแลกเปลี่ยน ณ วันนี้นะฮะ วันที่ 16 อยู่ที่ 38.05 ต่อ 1 ยูโรนะฮะ ก็จะมาคิดดูว่าสามใบเนี้ยมีมูลค่าเท่าไหร่ เราเอา 350 ตังค์นะฮะ คูณด้วย 38.05 ทั้งหมดจะอยู่ที่ 13,317 บาท 50 ตังค์นะฮะ มูลค่าเงินยูโรของเขามีมูลค่ามากเลยนะฮะ แต่ว่าดูๆ ไปก็สวยเหมือนกันนะฮะ อะไรที่มันเป็นเงิน ผมคิดว่าแบงก์อะไรก็สวยฮะ วันนี้ก็เอาแบงก์ยูโรมาให้ดูแค่นี้ก่อนนะครับผม พรุ่งนี้มาติดตามดูครับว่าพรุ่งนี้ผมจะเอาแบงก์อะไรมาให้ดูอีกรอบหนึ่ง ติดตามด้วยครับ